สวัสดีค่ะจูนะคะจากเพจจูดี้ที่ดินดีๆสวยๆค่ะ วันนี้นะคะจูมีที่ดินในสนามกอล์ฟนะคะสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับมานำเสนอนะคะ ที่ดินตรงนี้มีด้วยกันทั้งหมด 6 แปลงเล็กนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางวาละ 15,000 บาทนะคะ แต่ละแปลงนะคะหน้ากว้างโดยประมาณนะคะ 15 เมตรนะคะ ลึก 40 ถึง 60 เมตรนะคะ ขนาดเนื้อที่เล็กสุดก็ 175 ตารางวาไปจนถึง 250 ตารางวานะคะ ด้านหลังจะติดเลคใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลัง clearing วัชพืชในเลคออกนะคะ ติดกับเลคก็จะเป็นกรีนกอล์ฟนะคะ ที่ดินขนาดเนื้อที่ 175 ตารางวาถึง 250 ตารางวา เป็นขนาดที่พอเหมาะพอดีที่จะสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ ภายในธรรมชาติของสนามกอล์ฟที่สวยงามร่มรื่นนะคะ หายากแล้วนะคะโฉนดกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ วัชพืชที่ล้มตายนั่นก็คือวัชพืชในเลคนะคะ เดี๋ยวเคลียร์ริ่งแล้วก็จะสวยยิ่งกว่านี้นะคะ ที่ดินในสนามกอล์ฟตรงนี้นะคะ เป็นโฉนดกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนจองเพียง 50,000 บาท ท่านก็สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์ 96 นะคะ อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ร่มรื่นนะคะ สงบอากาศดีมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ใช้กำลังคนนะครับ ก็ นู่นแหละครับตัด ป่าวัชพืชต้นกกไปถึงนู่นแล้วครับก็ตัดแต่งกิ่งไม้ฝั่งสนามกอล์ฟให้หน่อย นะครับ บรรยากาศ ยามนี้ น้ำใสมากครับแต่ทำดี ดูภาพมุมสูงนี้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ให้คนงานตัดแต่งกิ่งไม้หน่อย นี่ครับ สนามกอล์ฟตรงนี้เล็กโอ้โหนี่เป็นเลคกว้างมากครับตรงนี้ เรียกเลคเรียกทะเลสาบได้เลย ก็รอติดตามนะครับ แปลงเล็ก6แปลง หายากมากครับนี่ที่ในกทมนะครับสุวินทวงศ์ หนองจอก บริเวณ ทางเข้าเดียวกับโรงเรียนบดินทร์เดชา 4นะครับ ใครชำนาญเขตพื้นที่ 4ขนส่งพื้นที่ 4จับพิกัดโรงเรียนบดินทร์เดชา 4ครับที่นี่ สนามกอล์ฟเปรสิเดนต์เดิมทุกวันนี้ใช้ชื่อว่าสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิคันทรีคลับนะครับ สวยครับ6แปลงเล็กครับแปลงละ200กว่าตารางวา ติดตามผ่านทีมงาน88เราได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ